ก่อนหน้านี้เรารู้จัก TikTok มันก็คือแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราแบบไถดูเพื่อความบันเทิงเรื่อยเรื่อยๆไป แล้วก็ด้วยสายอาชีพของเรา เราก็มองว่ามันน่าจะทำงานอะไรร่วมกับมันให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นได้
เป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับตัว TikTok เท่าไหร่นะครับ แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย เทรนด์ของ TikTok มาเพิ่มขึ้น เราเองเราก็อยากที่จะอยากรู้ว่าแพลตฟอร์มเนี้ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างอะไรนะครับ วันนี้ก็เลยมาศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็มาเรียนรู้กับ CEO แพตตี้กับมาดามฟันนี่นะครับในวันนี้ครับผม
นี้เนี่ยก็คือหลังจากได้มาเรียนกับแพตตี้แล้วนะครับ CEO แพตตี้หรือ CEO ปากตลาดนั่นเองก็เปิดโลกทัศน์ใหม่เลยคือCEO แพตตี้เนี่ยก็ได้สอนให้เรารู้ถึงว่ามิติอีกมิติหนึ่งแล้วกันนะฮะของการใช้ TikTok เนี่ยเพื่อสร้างตัวตนใหม่บนโลกออนไลน์ของเรา แล้ววันนี้เนี่ยก็ได้มาเรียนรู้เยอะมากๆเลย รวมถึงวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยก็คือมาดามฟันนี่นั่นเองซึ่งวันนี้ความรู้แน่นความรู้จัดเต็มมากๆ ซึ่งใครพลาดไปนะครับบอกเลยว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ
ได้เข้าใจมากขึ้นไงว่า TikTok มันคืออะไร แล้วก็เราต้อง เล่นกับมันอย่างไรอะไรเงี้ยได้ความรู้เยอะเลยค่ะวันนี้
ได้ข้อมูลที่เป็นเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็ได้ในมุมมองใหม่ๆนะคะไม่ใช่แค่มีเรื่องการตลาดอย่างเดียวแต่ยังได้ทั้งวิธีคิดแล้วก็ไอเดียต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะมีความสนุกมากเลยนะคะแล้วก็ไม่มีง่วงเลยค่ะอีกทั้งนะคะได้ความรู้อัปเดตแบบสามารถเอาไปลงมือทำได้ทันทีตั้งแต่อยู่ในคลาสเลยค่ะ
ได้ความรู้ใหม่ ๆ มากเลย แล้วก็เข้าใจคำว่า TikTok มากขึ้น แล้วก็คิดว่าเป็นจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตจากการเรียนวันนี้นะคะ
TikTok เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่จริงๆก็ไม่ถนัดเลย แล้วก็เข้าใจว่า TikTok คือการที่เราจะต้องไปเต้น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 อย่างเราเองเนี่ยเราก็ไม่ถนัดเต้นแล้วเราจะเล่นถนัดไหมอันเนี้ยเป็นคำถามต่อไปก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากรู้จัก TikTok ให้ดีมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอคอร์สดีๆนะคะ ของคุณแพตตี้นี่คือดีมากๆ วันนี้มาแล้วคือสนุกมากเพลินมากหนึ่งวันคือไปไวมาก และตอนนี้ก็จบคลาสเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก่อนนะพี่คิดว่า TikTok เป็นอะไรที่ไกลตัว พี่ไม่เข้าใจว่าคนเข้าไปเล่นทำไม พี่คิดว่ามันคืออะไรที่เราแบบถ่ายวิดีโออะแล้วก็แค่ส่งไปให้ใครสักคนหนึ่งดู ซึ่งเราไม่รู้จักบนโลกใบนี้คิดแค่นั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะก่อนหน้านี้ซึ่งมาวันนี้มันเหมือนทลายกำแพงหลายๆอย่างของพี่พอสมควร แล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้ไกลตัวค่ะ แค่เราต้องกล้าแล้วก็เริ่ม
วันนี้ก็ได้ความรู้มากนะครับที่ว่าเกี่ยวกับการทำ TikTok นะฮะ TikTok มีอะไรที่เราแบบไม่รู้อีกหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แพลตฟอร์มจริง ๆ เราอาจเข้าใจผิดนะครับว่าจริง ๆ มันต้องถ่ายสวยหรือต้องแบบต้องเป๊ะอะไรเงี้ยวันนี้ก็มารู้แล้วว่าจริง ๆ ต้องเป็นความ real ที่สุดนะครับ ความเป็นธรรมชาติที่สุดก็ ทุกคนที่มาเรียนก็ตอนนี้ก็ได้ความรู้หมดนะครับ หลาย ๆ คนก็ได้ความรู้แตกต่างกันไป นะครับ วันนี้ผมได้ความรู้มากเลยทีเดียวนะครับ ทุกเรื่องเกี่ยวกับ TikTok เลย
วันนี้ได้เรียนรู้ว่าในการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยอย่างไม่ว่าจะเป็น TikTok หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีการวางแผน เพราะฉะนั้นการวางแผนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญแม้แต่กระทั่งการทำคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องวางแผนแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่อะไรที่แบบคิดปุ๊บแล้วก็ได้ปั๊บเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณ CEO แพตตี้มากเลยค่ะ ที่เชิญมาดามฟันนี่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ ในการที่เป็นวิทยากรในคลาสวันนี้ แล้วก็บอกว่านักเรียนทุกคนนะคะ มาพร้อมกับปัญหา แต่ว่าได้ปัญญาแล้วก็ได้ไอเดียกลับไป บอกเลยว่าเป็นคลาสที่สนุกมากและทุกๆ คนนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็เป็นสตาร์ทอัพแล้วบางคนก็เป็นคล้ายๆกับ ต้องการหาแรงบันดาลใจในการที่จะเริ่มต้นทำคอนเทนต์ใน TikTok นะคะ ก็บอกเลยว่ายังมีคอร์สต่อ ๆ ไปให้เซอร์ไพรส์อีกแน่นอน ติดตาม CEO แพตตี้และมาดามฟันนี่ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่เชิญมาค่ะ